สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ ไป โจรกรรมกับโจรแสนสวยครับผมดูที่วันนี้เราจะได้มาสักกี่บาทครับผม ส่วนแบ่งครับส่วนแบ่ง ไปครับ มี376 บาทครับผมไป ตามไป50 บาทก่อนครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผมตามทีแรกโอ้โหตู้เซฟมาฝาเซฟมาพอดีเลยครับผม ไปครับ หมุนฟรีครับผมโอ้โห สุดจริงๆค่ายนี้ครับผม ปังเลยครับเข้ามาปังทันทีเลยครับผม 750 บาท300ก็เอา37 บาทเอาหมดครับผม ก้อนโตมาแล้วครับ 1,200 บาทครับผม ไปครับมี5หมุนครับผม ตามไปเรื่อยๆครับผม980 160 1,200ก้อนโตมาอีกหนึ่งก้อนครับ 2,660 บาท โอ้เซฟมีตังค่อนข้างเยอะครับผม แต่เราลงทุนน้อยไปหน่อยเดี๋ยวต้องหาเซฟใหญ่ๆงัดครับผม ตาสุดท้าย ให้ไหม ยังได้อยู่ครับโน่200ครับผม11คูณเปลี่ยงให้เอา412 บาท2 400ไอ้240ผลรางวัลได้920 บาทโอเคครับ ได้1,400 1,700โอเคไป เพิ่มสิครับยอดมีไม่ต้องกลัวครับผม400เต็มเพดานไปเลยครับผม ไป1,900ครับผม อ้าว มาแล้วครับเซฟ เปิดแล้วครับ10หมุนครับผม ไป600ครับผม เอ้ย 1,900 5,200โอ้โห3,300มาแล้ว 8,100ครับผม เหลือ8หมุนครับผม แคบไหม เรียงก็ให้10,000 กับ 500โอ้โหสุดจริงๆครับ 12,000 12,000ครับผม มังให้1,400 5,700 3,200อ้าวคอนโตมาแล้ว8,900ครับผม ขาย40 บาทได้10,000ครับผม 4,000โอ้56,000สุดยอด โอ้โหกระแทกยังไงเอ้ย27,000นี่ไง31,000ไอ้13,000 91,000ครับผมโอเคเลยครับผม ยังเหลืออีก1 2หมุนครับผมหมุนไปให้ไหม โอเคเลยครับได้ก้อนนี้เพนดีกว่าครับผม รวมรางวัลได้120,000ครับผม ยอดเราได้128,298 บาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย GC Win 99 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับมันปังปังมาตามกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ